1 เมษาครับ มาส่งรถครับ น้องอนันตชัยครับ
ครับผม
น้องอนันตชัยบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่อมรทรัพย์ วิทยา16ฮะ
อยู่วิทยา 16 นะครับมีนบุรีเนาะ
ครับผม ครับผม
มีนบุรีอยู่หมู่บ้านอยู่วิทยาซอย 16 นะครับ
ครับผม
นี่วันนี้ไฟแนนซ์จะบอกว่าไฟแนนซ์ของน้องอ่ะเพิ่งผ่านตอนประมาณเย็นๆเนาะ บ่ายๆเย็นๆบ่ายๆเย็นๆน้องออกกะมาพี่อ้นก็เอามาส่งครับ
บาท
ปกติมากะไอโอเล่แต่โอเล่หนีไปเชียงเม้งครับ <laughs> นะครับ ดูนะ เรียบร้อยไหม
ก็สภาพก็โอเคนะครับ
นะครับ แล้วมีการคิดตังค่าส่งโน่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ <laughs> ได้มาก็ไม่มีค่าจะส่งไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้คิดตังครับ
ครับผมไม่ได้คิดตังค์อะไรครับ
happy ครับ สบายๆนะครับ ไมล์แท้ 52,000ครับ คันรถเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยครับ เอาล่ะน้องอาชไทย พี่อ้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
มา
ขอบคุณครับ